รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนางฟ้าเดินดิน รายการที่ตามติดชีวิตสามสาวแสนสวยประกอบไปด้วย เมย์แป้ง วุ้นเส้นสามสาวเพื่อนซีนางฟ้าในใจของใครหลายๆคน พวกเธอต้องออกไปร่วมปฏิบัติการเดินดิน ด้วยการทำภารกิจที่เกี่ยวข้องกับอาชีพต่างๆ และมอบเงินหรือของรางวัล จากการปฏิบัติภารกิจนั้นให้กับมูลนิธิ หรือโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอีกด้วย สัปดาห์ก่อน พวกเธอไปเป็นช่างเพ้นท์เห็นหน้าที่ตรอกข้าวสารกันมาแล้ว ส่วนวันนี้นางฟ้าเดินดินทั้ง 3 จะไปปฏิบัติภารกิจอะไรที่ไหนไปดูกันเลย
วิริธิพาแย้มนามอยู่ที่ไหนแล้วคะ
รับไหม
ยังไม่รับเลยอ่ะ
เอ้าแล้วพูดกับใครอ่ะ
ซ้อม วิริธิพาแย้มนามอยู่ไหนแล้วคะ อ๋อ
ฮัลโหล
โอเคโอเค รออยู่นะรอนานมากเลยอ่ะ
นี่โทรผิดปะเนี่ย โทรผิดปะ
อ้าวตายแล้วเหรอเอาคุยกับใครอ่ะตอนแรกคุยกับใครไม่รู้อ่ะอีใครก็ไม่รู้
นี่เธอโทรหาใครอะ
เอาแล้วไม่ได้พูดกับใครอ่ะ
ไม่รู้
เมียน้อยหรือเปล่าเนี่ย
ก็บอกว่า
แล้วบอกว่าใช่ด้วยเหรอ
อยู่ขนส่งสายใต้ก็งงอยู่ว่าวันนี้ทำอะไร
คุณผู้ชมมาแล้วสวัสดี
อ้าวสวัสดี
เอา
ค่
ค่
สวัสดีค่ะ
ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนางฟ้า
ะ
นางฟ้าเดินดินค่ะ
เดินดินนะคะ แหม รอนานเหรอจ๊ะ
นานมาก
อากาศก็ร้อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ร้อนรุ่ม
ร้อนมา
เดี๋ยววันนี้จะ
มาก
ก
พาไปอยู่ที่เย็นๆนะคะ แต่ว่าภารกิจที่เราทำวันนี้ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ
ทำอะไรคะ
พี่ว่าแป้งอ่ะอาจจะชอบทำแต่เมย์ก็ไม่แน่ใจ
เบื่อมากทุกอย่างบางชอบทำหมดป้าไม่เคยชนะเลย
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าภารกิจวันนี้ที่วุ้นหามาคืออะไร
กระจกพิเศษบอกข้าเถิด อาชีพอะไรเอ่ยทำง่ายลงทุนน้อย แค่วงเดียวกำไรเป็นร้อย แน่นอนก็ต้องอาชีพทำเครื่องประดับ handmade นะสิ
ภารกิจนี้ก็คือนางฟ้าทำมือ handmade อะไรอย่างนี้
คืออะไรอ่ะ อ๋อโอเคนึกว่าแบบภาษาใบ้อะไรอย่างงี้
นี่ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดบองมาเช่แล้วเราจะไปทำมือกันที่ไหนเหรอคะ
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะให้สองคนนี้เนี่ยมาทำเครื่องประดับกัน หล่อเพชรหล่อพลอยเองเลยนะ
เวอร์ไปละ
พูดเล่นไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
ก็ดีนะ
แต่ว่าก็อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องไปเรียนรู้จากกูรูด้วย เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของร้านกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปที่ตลาดบองมาเช่ค่ะ
ก่อนจะไปพบกับกูรูของเราในวันนี้ เรามารู้จักอาชีพทำเครื่องประดับ handmade กันสักนิดดีกว่า เดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากเป็นเจ้านายตัวเองกันทั้งนั้น การเป็นเจ้าของกิจการก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของคนรุ่นใหม่ ยิ่งถ้าเราสามารถผลิตสินค้าของเราได้เองนั้น ก็น่าจะเป็นการทำกำไรได้อย่างดี ด้วยเหตุนี้จึงมีการเปิดหลักสูตรอบรม การทำเครื่องประดับด้วยเทคนิคต่างๆ มากมาย ให้คนรุ่นใหม่สามารถประกอบอาชีพทำเครื่องประดับแฮนด์เมดได้สบายๆ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สดัดลวดเป็นเครื่องประดับ คอร์สถักเชือกกรอบพระ คอร์สทำเครื่องประดับจากเชือกเทียน และอื่นๆ เปิดสอนทั้งระดับเบื้องต้นและระดับสูง ให้ผู้สนใจเลือกเรียนได้ตามถนัด แม้ผู้เรียนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องศิลปะมาก่อน ก็สามารถเรียนได้ ขอเพียงคุณสนใจและตั้งใจ ก็สามารถทำได้ทั้งครอบครัว และไปประกอบอาชีพได้จริง อาชีพทำเครื่องประดับแฮนด์เมดจึงเป็นที่นิยม และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนรักอิสระ และมีหัวคิดสร้างสรรค์ ตอนนี้เราไปพบกับพี่เพนพรเพนพจมานพรชัย กูรูของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พรเพ็ญ พจมานพรชัยค่ะ ก็ชื่อเล่นเพนนะคะ น้องๆก็เรียกกันครูเพนค่ะ พี่เปิดร้านนี้มาประมาณ 4 ปีขึ้นปีที่ 5 แล้วค่ะ ส่วนมากจะเน้นเป็นงาน handmade นะคะ ก็จะเป็นจุดเด่นก็คือจะเน้นการออกแบบค่ะ จะเป็นพวกคริสตัลกับหินผสมกัน แล้วก็ส่วนมากก็จะมีนักเรียนมาเรียนก็จะเรียนตามความชอบอะนะคะ เราจะดู ว่าเขาชอบอะไรแล้วเราก็จะสอนดึงจาก ภายในเขาออกมาเพื่อที่จะสอนให้เขาได้ทำสิ่งที่เขาชอบค่ะ พี่ก็ ไปเรียนอบรม พวกงานพวกนี้ค่ะ ก็เรียนอยู่นานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในร้านนี้ก็จะมีทุกอย่างจากที่เราเริ่มต้นเรียนแล้วก็ทำมา มีแหวนเล็กๆ แล้วก็มีงาน สร้อย มีพวกกำไล จากนั้นมาก็เริ่มออกแบบเอง ก็เริ่มสอนนักเรียน คนบางทีเราทำเสร็จเราเดินออกไปคนก็ชอบ ก็ขอซื้อจากตัว แต่บังเอิญว่าเป็นงานที่เรารักเราก็จะเก็บไว้ แล้วก็จะชอบทำแล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนไปออกงานก็คนตอบรับได้ดี อันนั้นเป็นที่มาของการที่เรามีร้านของตัวเอง ก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนหลักพันนะคะ แล้วแต่ลักษณะงานแล้วก็แล้วแต่ดีไซน์ค่ะ จริงๆเราก็เอาใจทุกวัยนะคะ ส่วนสาวๆที่จะมาเรียนนี่พี่ก็จะให้เน้นเกี่ยวกับ การทำอะไรที่ง่ายๆสวยงามที่เหมาะกับสาวๆยุคปัจจุบันสามารถทำใช้เองได้สวมใส่ในชีวิตประจำวันหรือว่าให้เป็นของขวัญได้นะคะ ก็เน้น ที่ สีสันสดใสแล้วก็เรียบง่ายนิดนึงนะคะ
อุ้ยชั้นสองเลยนะเนี่ย
ใช่ชั้นสองเดี๋ยวนี้เขามีขายของเยอะมากเพชรพลอย
โอ้จริงเดี๋ยวพอเราเสร็จแล้วเราไปกินข้าวกันไหมอะ
เช่า กินอีกแล้วนะเพิ่งกินมา
ร้านไหน
ร้านนี้นะคะ
อุ้ยถึงแล้ว
handmade เลยเดี๋ยวเข้ามาเลย
Handmade Center ค่ะ
handmade แปลว่ามือทำ
Handmade Center
มือทำ
มือ
ทำมือสวัสดีค่ะ
งะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือกูรูของเราในวันนี้ชื่อว่าอาจารย์เพนนั่นเองนะคะก่อนอื่นต้องคุยก่อนเลยละกันนี่ทำอาชีพนี้มานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
โอ
แสดงว่ารายได้ดีใช่ไหมคะไม่เปลี่ยนเลย
้
ชอบค่ะว้าว
ค่ะแล้วนอกจากทำเครื่องประดับสวยๆแบบนี้แล้วเนี่ยมันยังมีแบบประโยชน์อะไรบ้างไหมสำหรับเครื่องประดับเหล่านี้ นอกจากความสวยงาม
นอกจากความสวยงามมันเป็นการฝึกสมาธินะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้
อืม
สามารถทำเอาไปเป็นของขวัญให้คนเขาได้ ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าเครื่องประดับที่นี่นะเราสามารถเลือกตามแบบตามดวงตาม เรื่องอะไรอะเกี่ยวกับความรักการงานอะไรแบบนี้ตามแต่ละคน
เสริม
เป็นการเสริมดวงนะคะก็ตามวันเกิดนะคะ
เสริมดวง ค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เรามีสองสาวมา
ถาม สองสาวถ้า
ค่ะหนูเกิดวันพฤหัสค่ะอันไหนเสริมดวงหนูบ้างคะ
สีอะไรเสริมดวงคะ
เป็นโทนสีเขียวดีนะคะ
ค่ะแป้ง
เขียวด
ค่ะ
ี
สีเขียวค่ะ
ป้าพกติดตัวไว้
แล้วของเมย์อะคะ
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์เล่นชมพูก็ได้ม่วงก็ได้ค่ะ
ชมพูหรือม่วงนะคะ
อุ้ยอยากได้ชมพูกับม่วงค่ะขอเปลี่ยนวันเกิดเป็นวันศุกร์ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
คะ
วันพฤหัส
ต้องแบบไปเกิดใหม่เลยนะ
ถ้าสีม่วงกับสีที่
เราเครื่องประดับในร้านเนี่ยมีวัสดุให้ทำมาจากอะไรบ้างคะนอกจากเป็นพลาสติกเป็นพลอย
อ๋อส่วนมากอันนี้เป็นวัสดุฝึกนะคะเดี๋ยวเราจะให้เล่นเกมกันแล้วก็ให้ฝึกนะคะเพราะว่า
ค่ะ เอ้ยแต่อย่างอื่นที่ขายอะคะมีอะไร
ส่วนที่ขายจะเป็นงานคริสตัลแล้วก็หินสีนะคะ
อุ้ยขอดูหน่อยได้ไหม
นี่ไงเนี่ยอันนี้คือ rose quartz ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แป้งมีความรู้แต่แป้งแพ้ทุกเทปเลยค่ะ
แม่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 สาวแป้งก็ถ่อมตัวจนเกินไปใครว่าเธอแพ้ตลอดเธอก็ชนะมาหลายอาชีพแล้วนะโดยเฉพาะอาชีพที่ต้องใช้แรงน่ะเธอชนะตลอดว่าแล้วเราก็มาวัดแววกันเลยดีกว่าครูเพนบอกว่าให้ทั้งสองมองหาเครื่องประดับในร้านที่มีคริสตัลกับหินในชิ้นเดียวกันมาให้ครูเพนหน่อยเท่านี้ครูเพนก็บอกได้แล้วจ้าว่าใครจะมีแววมากกว่ากันไปดูซิว่าสองสาวเมแป้งจะเลือกได้ไหมยังไงนะ
เรื่องตอนนี้เลยเหรอคะ
เลือกเลยค่ะก็จะมี
โอเค
ที่เชลฟ์สี่ชั้นแล้วก็
คริสตัลกับหินนะค
รอบๆนะคะ
เอาเส้นเดียวที่รวมกันใช่ไหมคะ
ะ
ใช่ค่ะ
เจอแล้วค่ะ
เส้นเดียว
คริสตัลกับหินเนาะ
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
คริสตัลกับ
จริงๆส่วนมากในร้านก็จะเป็นอย่างนั้น
อ๋อผสมกันอยู่
ซะเยอะ ค่ะ
คริสตัลกับหิน
10 9 8
อ่ะ
มาดูกัน
แล้วไหนคือคริสตัลนะ
ไม่เป็นไรช่วงแรก
ไม่มีนี่หอยหลอด คริสตัลกับหิน
มานี่เลย
ชี้มั่ว
ลองดูค่ะเมย์ลองใช้ การเดาดูค่ะ
อันนี้เรียก
ได้แล้ว
คริสตัลกับพระค่ะ
จะหมดเวลาแล้วค่ะ
หมดไปเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ <laughs>
เจอแล้ว
โอเค ถูกต้องอันนี้มาอันที่
อันนี้มีหินนะคะโอเค
โอเคอันนี้ถูก
<laughs>
ไหนดูของแป้งบ้างเมย์ ของแป้งถูกไหมคะ
นี่ไงมีคริสตัลเห็นไหมสองเม็ดนี่หิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นสีคริสตัลที่เราเบรกไว้ค่ะ
อ๋อ โอเค อ้าวแล้วอย่างนี้ใครจะมีแววมากกว่ากันนะคะ
มีหมาด้วย
ใครจะดูมีแววมากกว่ากันคะระหว่างเมย์กับแป้ง
อันนี้ก็ต้องยกให้คุณแป้งนะคะเพราะว่าเลือกได้ก่อน
นั่นไงนั่นไงนั่นไงดูลีลาและความรู้เดิมที่มีของสาวแป้งแล้วไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้รับการตัดสินจากกูรูว่าดูมีแววมากกว่าสาวเมย์เพราะเธอสามารถคว้าเครื่องประดับตามโจทย์ที่ครูเพนบอกได้ก่อนเอาเว้ยวันนี้มีแววใครคอยเชียร์สาวแป้งให้ชนะมาหลายเทปแล้วอาจมีรุ้นสู้ๆนะจ๊ะ
โอ้โห เห็นสวยๆ แบบนี้พวกเราชักจะอยากทำเป็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าพี่เพนเนี่ยเขาจะสอนพวกเราทำเครื่องประดับยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันช่วงหน้าค่ะ
ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเรียกน้ำย่อยคนที่ชอบอะไรสวยๆงามๆของ happy แถมเราก็ได้รู้กันแล้วว่าท่าทางสาวแป้งจะมีแววมากกว่าในอาชีพทำเครื่องประดับ handmade นี้ส่วนสาวๆที่ใจร้อนอยากรู้แล้วว่าการจะประกอบอาชีพทำเครื่องประดับ handmade ต้องทำยังไงใจเย็นๆจ้าไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาดูช่วงหน้า